วิทยุการบินแห่งประเทศไทย ครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา สร้างเครือข่ายชุมชน รอบสนามบินอุบลราชธานี มุ่งพัฒนาให้บริการจราจรทางอากาศ ควบคู่สร้างประโยชน์ต่อสังคม นางมณพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า บทบาทของวิทยุการบินไม่เพียงเป็นองค์กรหลักในการบริหารจราจรทางอากาศของประเทศแต่ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาและส่งเสริมสังคมรอบด้าน ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้ เป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงาม และยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรและชุมชน โดยเฉพาะในพื้นที่รอบสนามบินอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ และเป็นเมืองสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นจุดเชื่อมต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆของประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค ทั้งนี้ได้มอบหมายให้วิทยุการบินแห่งประเทศไทย เตรียมพร้อมบริหารจัดการเที่ยวบินในช่วงเทศกาลแห่เทียนพรรษา เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนจำนวนมาก ที่เดินทางมาร่วมชมขบวนแห่เทียนพรรษา ตามนโยบายกระทรวงคมนาคมเพื่อโอกาสประเทศไทย นายสุนันท์นิ่มฟัก รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บวท.กล่าวว่า วิทยุการบินมุ่งพัฒนาคุณภาพด้านการให้บริการจราจรทางอากาศ ด้านบุคลากร ด้านระบบเทคโนโลยี และด้านการบริหารจัดการ โดยเชื่อมั่นว่าความมั่นคงขององค์กรต้องเติบโตไปพร้อมกับสังคมโดยรอบ ซึ่งศูนย์ควบคุมการบินอุบลราชธานีเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน ประกอบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยุการบินครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี จึงเป็นโอกาสดีที่จะได้เข้าร่วมในประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี โดยสนับสนุนชุมชนวัดแจ้ง ในการแกะสลักตกแต่งต้นเทียนพรรษา ตกแต่งรถแห่ และเข้าร่วมริ้วขบวนแห่เทียนพรรษา นับเป็นโอกาสดีในการสร้างความเข้าใจระหว่างองค์กรกับชุมชน สร้างโอกาสในการเรียนรู้ และจุดประกายความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ให้สืบสานต่อไปอย่างไรก็ตามนะคะ วิทยุการบินพร้อมสนับสนุนกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับชุมชนในทุกภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับความปลอดภัยทางการบิน ควบคู่ไปกับการสร้างประโยชน์ต่อสังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดหรือบวท.เข้าร่วมสืบสานและส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งถือเป็นงานประเพณีสำคัญส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยศูนย์ควบคุมการบินอุบลราชธานีได้สนับสนุนชุมชนวัดแจ้งในการแกะสลักตกแต่งต้นเทียนพรรษาสำหรับการประกวดต้นเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีที่เผยแผ่พุทธประวัติตอนมารผจญอย่างงดงามสะท้อนถึงความตั้งใจขององค์กรในการมีส่วนร่วมกับชุมชนในพื้นที่รอบสนามบินสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นพร้อมเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีวิทยุการบินที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการให้บริการจราจรทางอากาศควบคู่กับการสนับสนุนและส่งเสริมสังคม
ค่ะ ขออนุญาตนะคะวันนี้ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องชาวอุบลราชธานี แล้วก็พี่น้องจากทั่วสารทิศนะคะที่เดินทางมาร่วมชมประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของพี่น้องของคนอีสานขณะนี้นะคะเรายืนอยู่ที่ สนามบินท่าอากาศยานสนามบินจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็พวกเรานะคะเจ้าหน้าที่จากบริษัทวิทยุการบินก็มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวซึ่งบริษัทวิทยุการบินนะคะนอกจากเราทำเรื่องของ การจัดการจราจรทางอากาศแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายภารกิจนั่นคือสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งงานประเพณี แห่เทียนเข้าพรรษานี้นะคะหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยชมเรื่องของความสวยสดงดงามจากการแกะสลักต้นเทียนที่มีความประณีตแล้วก็คงเอกลักษณ์ของพี่น้องของคนอีสานแล้วยังสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะสิ่งสำคัญสูงสุดนะคะกระทรวงคมนาคมเน้นย้ำเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งในกิจกรรมวันนี้ไม่เพียงแค่จังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านมาเราก็ได้รับสนับสนุนและร่วมเข้าไปร่วมกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรแล้วก็ประเพณีสำคัญสำคัญของคนอีสานแล้วก็รวมทั้งทั้งประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่กระบวนการมีส่วนร่วมแล้วก็สร้างจิตสำนึกที่ดีร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวไปกับบริษัทวิทยุการบินกระทรวงคมนาคมค่ะ